นี่จ้ะทุกคนมื้อนี้นี่จ้ะตำบักม่วงเนาะจ้า สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับเจ๊ปุยอีกแล้วเนาะจ้า นี่ก็นี่ อันนี้คือหอมแดงกับพริกแห้ง2เม็ดเนาะจ้าแล้วก็ผงนัวตำค่ะมื้อนี้สิเฮ็ดตำบักม่วงเนาะพี่น้อง ใส่พริกแค่2เม็ดย้านมันเผ็ดพี่น้องใส่บักเขือเทศลงไปเนาะจ้ะ บีบบักนาวลงไปเลยนี่ บักม่วงเป็นบักม่วงอยู่นี่เนาะจ้ามันจะบ่ส้มก็เลยต้อง ใส่บักนาวลงไปเนาะค่ะ ใส่ปลาร้าลงไปเลยเนาะจ้า น้ำปลาเนาะจ้ะ แค่นี้ก่อน นี่ค่ะบักม่วงสิอยู่ประมาณนี้เนาะ ตำลงไปโหลดพี่น้อง หนึ่งลูกค่ะ คิดอยากพี่น้อง บางครั้งบ่ได้บักม่วงมาก็เปรี้ยวแหน่นิดหน่อยแต่บางครั้งก็บ่เปรี้ยวจ้ะ แล้วแต่ฤดูกาล พันธุ์หรือว่ามาจากไสเนาะ นี่จ้ะ ตำไปน้ำลายไหลไปพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ บางครั้งปุยก็จะใส่กะปินำเนาะแต่ว่า มื้อนี้ บ่ได้ใส่ค่ะ พอแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วเนาะ นี่จ้ะ เป็นได เป็นตากินบ่ เป็นไดจ้ะทุกคนเป็นตากินบ่ น้ำลายสอ คือปุยบ่ นี่จ้ะตำบักม่วงเนาะจ้ะมื้อนี้ มาเด้อมากินนำกันจ้า สำหรับคลิปนี้ ปุยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเอาตำบักม่วงมาฝาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆในเด้อจ้า แล้วก็ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับ มิตรภาพที่ดีที่ เข้ามาชมคลิปของเจ๊ปุย ทุกๆคลิปด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้ะ